สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็เทคนิคในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาสร้างแบบเสื้อคอตั้งหรือว่าคอจีน แต่จะทำเป็นคอแนบชิดคอนะคะ เป็นเสื้อเข้ารูปแขนกุด มีสาบติดกระดุมด้านหน้า จะทำจากแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานนะคะ รอบอกบวก8มีวิธีการสร้างแบบที่ไม่ยากนะคะ แค่ปิดเกล็ด รักแร้1เซนติเมตร มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานที่รอบอกบวก8นะคะ แล้วก็มีเกล็ดทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ในส่วนของคลิปนี้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ กำหนดความยาวตามต้องการค่ะ ด้านหน้าให้วัดออกมา2เซนติเมตรนะคะ จะเป็นสาบหน้า2เซนติเมตร จะเป็นคอตั้งติดคอค่ะ จะปิดเกล็ดรักแร้นะคะ1เซนติเมตร ตีเส้นมาเลยค่ะ เส้นข้างคอไว้เก็บเข้า1เซนติเมตร คอลึก 1.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ ด้านนี้ก็ตัดก่อนนะคะ เกล็ด1เซนติเมตร รักแร้จะได้เรียบสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ให้วัดเข้ามา 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของรักแร้ก็วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งแนวรักแร้ใหม่ค่ะ ส่วนชายเสื้อให้วัดขึ้น1เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง โค้งชายเสื้อใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะโป่งพองอยู่นะคะ ให้ตัดค่ะ แล้วก็แทรกกระดาษนะคะ แล้วก็ให้ตีเส้นใหม่นะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนชิ้นหลังจะใส่เกล็ดนะคะ ในส่วนของเกล็ดชิ้นหน้าให้ตีเกล็ดใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องการไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ คอหลัง วัดลงไปครึ่งเซนติเมตรนะคะ เส้นข้างคอ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของตะเข็บไหล่ก็นำชิ้นหน้ามาวางนะคะ แล้วก็กำหนดจุดไว้ จะได้เท่ากันค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ใต้รักแร้ให้วัดขึ้น 1.5 เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็วัดเข้าไปนะคะ สักครึ่งเซนติเมตร หมุนหน่อยนะคะ แล้วก็โค้งแขนนะคะ ชายเสื้อก็วัดขึ้น1เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง โค้งเส้นชายเสื้อค่ะ ไปที่จุดที่กำหนดไว้ แล้วก็ตัดออกมานะคะ ให้วัดดูนะคะ แล้วก็ให้วัดรอบวงแขนดูนะคะ สมมุติว่าวงแขน 38 ก็ย้ายเกินประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ 38 39 40 41 42 43 ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แขนก็ไม่กว้างจนเกินไป แล้วก็มาวัดรอบคอทำคอปกค่ะ 20 ซึ่งเมื่อทำเสร็จก็จะได้เป็นคอปกประมาณนี้นะคะ วัดความยาว 20 เซนติเมตร ความกว้างของคอปก 3 เซนติเมตร ติดเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จุดด้านล่างให้วัดขึ้นไป 2 เซนติเมตร คอด้านหลัง 8 ครึ่ง กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็ให้โค้งค่ะ โค้งไปที่จุดที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็ให้วัดขึ้นไปนะคะ 3 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดเข้าไปสัก เกือบ 1 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการให้มนๆก็โค้งในส่วนมุมนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในจุดนี้ก็วางสันทบค่ะ คลิปนี้ก็จะทำแค่แพทเทิร์นนะคะ คลิปต่อไปก็จะมาวางผ้าแล้วก็ตัดเย็บกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ